มาเคลียร์ข่าว2ผู้รักษาประตูที่แฟนๆพูดถึงกันมากที่สุดในช่วงเวลานี้นะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยจะมีโอกาสย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างไหมและนักข่าวสายสโมสรระบุนะครับว่าอาจจะมีนักเตะที่บาดเจ็บสักคนหนึ่งลงสนามในเกมนัดชิงชนะเลิศได้และอัปเดตล่าสุดในดีลของวิกตอร์ เยเคเรสครับทั้งหมดติดตามกันได้ในคลิปวันนี้ครับ ฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบปลาไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับเหมือนเรานะครับพกข้าวมันไก่ติดตัวตลอดนะครับตัวขนมก็จะมีกลิ่นของน้ำซุปขิงแล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับถ้ากินแค่ตัวขนมก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ต้มจิ้มน้ำจิ้มด้วยก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ทอดอร่อยทั้ง2แบบนะครับหาซื้อได้ทาง Shopee Lazada ที่ BKY Official Store TikTok Shop ทางปลามือ Official นะครับแล้วก็เช่นกันทาง Gourmet Market Top Foodland Villa Market แล้วก็ร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่นะครับยังไงฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบปลาไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับ Suzuki นะครับ Drive Your Dream ครับดีลล่าสุดจากทาง Suzuki นะครับเป็นดีลพิเศษเลยพบข้อเสนอดอกเบี้ย 0% นาน 60 เดือนหรือว่าขับฟรี 90 วันพร้อมส่วนลดสูงสุด 50,000 บาทหรือว่า SUZUKI WORRY FREE PROGRAM 7 ปีครับรับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเองได้แล้วนะครับวันนี้ถึง 31 พฤษภาคมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับกับเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING ครับยอดขายอันดับหนึ่งของไทยนะครับหมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม SafeTech ครับปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อนะครับให้คุณได้สาดมั่นใจไปกับ KAÏ GROOMING นะครับเพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์ไม่ได้ทำคลิปนะครับเลยขออนุญาตยกบทสัมภาษณ์นะครับหลังเกมเจอเชลซีมาฝากแฟนช่องนะครับ อันดับแรกเลยผู้สื่อข่าวก็ถามว่าโอเคหลังเกมเจอเชลซีเนี่ยเราแพ้เป็นเกมที่ 18 ในลีกแล้วนะครับอโมริมว่ายังไงบ้างเขาก็บอกว่าเขาทราบดีครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เขาคุยเรื่องนี้ในห้องแต่งตัวไปแล้วแล้วก็คุยกับสื่อไปแล้วเหมือนกันนะครับมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงความย่ำแย่ที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ได้สิ่งที่เราต้องทำก็คือพยายามจะเตรียมตัวสำหรับเกมนัดชิงชนะเลิศกับสเปอร์นะครับเตรียมตัวสำหรับเกมต่อไป เราอยู่ในฤดูกาลที่ต้องดิ้นรนนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงมันได้ นะครับซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะครับว่าโอเคคุณเจอเชลซีคุณจัดทีมแทบจะชุดใหญ่หมดเลยคุณพอใจกับการบริหาร squad หรือว่าบริหารขนาดทีมของคุณในเวลานี้หรือเปล่าการตัดสินใจที่เลือกนักเตะแทบจะชุดใหญ่ทั้งหมดลงในเกมเจอเชลซีเนี่ยคุณคิดว่าคุณตัดสินใจถูกไหม อโมริมก็บอกว่าใช่ครับเขาบอกว่าคือเขาไม่พอใจความรู้สึกที่ เกิดขึ้นนะครับหลังเกมที่เจอกับเวสต์แฮมก็คือโอเครอนัดชิงยูโรป้าอย่างเดียวแพ้คาบ้านก็ไม่เป็นไรแพ้ในเกมลีกก็ไม่เป็นไรอะไรแบบนี้ อโมริมบอกว่าหลังเกมที่เจอกับเชลซีเนี่ยเรามี5วันครับที่ได้เตรียมตัวนะครับยังมีเวลาพักฟื้นอีก2วัน ถ้าสมมติว่ามาพักตัวหลัก ในเกมเจอเชลซีอีกลองนับดูนะครับว่าหลังจากเกมเจอเวสต์แฮมที่ผ่านมาสัปดาห์ก่อนเนี่ยนักเตะตัวหลักจะต้องใช้เวลาพักถึง10วันซึ่งมันมากเกินไป นะครับซึ่งอโมริมบอกว่าเขาไม่โอเคกับเรื่องนี้ฉะนั้นหนทางที่ดีที่สุดในการลงเล่นนัดชิงชนะเลิศก็คือเราจะต้องกะเวลาให้มากพอสำหรับการฟื้นฟูร่างกายซึ่งอโมริมก็คิดว่า5วันที่ได้เตรียมตัวก่อนนัดชิงเนี่ยมันเพียงพอแล้วและ อีกหนึ่งหนทางที่จะทำให้ร่างกายพร้อมที่สุดก่อนเกมนัดชิงก็คือลงทำการแข่งขันและเราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฉะนั้นเราจำเป็นต้องลงแข่งขันในทุกๆเกมครับอโมริมว่าแบบนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวถามต่อครับว่าแล้วคุณยังไม่ได้ตัดสินใจใช่ไหมเกี่ยวกับ line up ในนัดชิงชนะเลิศกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันพุธนะครับ อโมริมบอกว่า เรามีการเก็บข้อมูลไว้แล้วเราก็รู้นัดชิงเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปคู่ต่อสู้ก็จะแตกต่างออกไปเช่นกันมันเป็นบริบทที่ต่างกันฉะนั้นอโมริมบอกว่าเขาเนี่ยเก็บข้อมูลแล้วนะครับจากเกมเจอกับเชลซีแต่ก็ยังไม่ชัดนะว่า11ผู้เล่นในเกมนัดชิงกับสเปอร์จะเป็นยังไงนะครับซึ่งพูดถึง11ตัวผู้เล่นในนัดชิงชนะเลิศนะครับก็มีผู้สื่อข่าวอย่างแซมลัคเฮิร์สครับจาก Manchester Evening News ก็มีการคาดการณ์ครับว่า คือก่อนหน้านี้อโมริมพูดเหมือนว่า นักเตะ3คนครับที่แฟนๆลุ้นกันอยู่ว่าจะกลับมาได้ไหมทั้งเลนี่โยโรมาไตเซลิกแล้วก็ดิโอโกดาโลอาจจะมีใครบางคนที่พร้อมสำหรับเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับแซมลัคเฮิร์สคาดว่าเลนี่โยโรกับมาไตเซลิก ยังไม่น่าจะมาซ้อมได้ทันซึ่งก็น่าจะหมายความว่าโยโรอาจจะมานัดชิงไม่ทันนะครับ แต่ว่าสำหรับดิโอโกดาโลที่ซ้อมบนสนามหญ้าไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนกับจอร์แดนรีสนักกายภาพก็คือ วิ่งนะครับพยายามที่จะทดสอบว่าไหวไหมอะไรแบบนี้นะครับ ดาโลเนี่ยมาซ้อมบนสนามหญ้าเดี่ยวนะครับไม่ได้ซ้อมรวมนะ แล้วก็มาพูดคุยกับสื่อถ่ายภาพนิ่งเตรียมสำหรับนัดชิงนะครับ ฉะนั้นก็มีโอกาสเหมือนกันในมุมของแซมลัคเฮิร์สที่ดาโลจะได้ไปที่บิลเบาและก็มีโอกาสที่อย่างน้อยดาโลจะมีชื่อเป็นตัวสำรองหรือว่าอย่างมากดาโลก็จะได้เล่นเป็นตัวจริงไปเลยโดยที่ถ้าดาโลเป็นตัวจริงเนี่ยนูแซมาสราอุยก็จะขยับกลับไปเป็นเซนเตอร์แบ็กร่วมกับแฮร์รี่แม็กควาย ส่วนอีกคนเนี่ยจะเป็นลุคชอหรือวิกตอร์ลินเดเลฟก็ต้องดูอีกทีนึงแต่ว่าแฟนๆก็เชียร์ลุคชอมากกว่าอยู่แล้ว นะครับในรายของโยโรกับเดลิกเนี่ยผมเสริมนิดนึงว่าก็คงจะต้องรออโมริม หรือว่ารอสื่อนะครับอังกฤษสายสโมสรเนี่ยไปสืบข่าวมาอีกทีนึงว่าไหวไหมเพราะว่าถ้าจำกันได้เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยโยโรซ้อมในยิมแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดที่จะฟื้นฟูร่างกายกลับมาให้ทันจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายคนนะครับที่ใช้คำว่าเขาตั้งใจจริงๆเนี่ยแม้ว่าร่างกายจะไม่ไหวแต่ใจเขาพร้อมที่จะเล่นในรอบชิงนะครับ ซึ่งนอกจากโยโรแล้วก็มีจันดูจอชัวเซิร์กซีด้วยแต่ว่าในรายของเซิร์กซีไม่น่าทัน แต่ในรายของโยโรเนี่ย เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่า วันนี้หรือว่าวันอังคารเนี่ยจะสามารถมาซ้อมในสนามหญ้าได้ไหมนะครับ คือมันก็ยากอยู่ดีนะถ้าสมมุติว่าสัปดาห์ก่อนยังซ้อมในยิมนะครับแต่ถ้าสมมติว่าวันนี้ เห็นโยโร่นะครับมาซ้อมในสนามหญ้าอันนี้คือมีความหวังนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เห็นโยโร่มาซ้อมก็คือไม่น่าทันละ ฉะนั้นในมุมของฝั่งแซม ลักเฮิร์สจาก Manchester Evening News เขามองว่าคนที่มีโอกาสกลับมามากที่สุดในเวลานี้คือดิโอโก ดาโลนะครับ มาที่หนึ่งบทสัมภาษณ์ของนูแซมาสราอุยครับ ซึ่งน่าจะเป็นตัวหลักตัวสำคัญของเราคนในรอบชิงชนะเลิศเขาพูดถึงเคล็ดลับในการรักษาสภาพความฟิต นะครับซึ่งหนึ่งในเคล็ดลับนั้นพวกเราแฟนบอลพวกเราคนทั่วไปสามารถที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับก็คือการตัดน้ำอัดลมออกจากชีวิตประจำวันครับ มัสอุยบอกว่าคือจะมองว่าแปลกก็ได้นะคือตัวเขา ได้ลงสนามมากขึ้นกว่าเดิมคือลงเล่นสม่ำเสมอกว่าเดิมด้วยซ้ำซึ่งมันมาจากการเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กๆน้อยๆครับ นูแซบอกว่าเขาคิดว่าฟุตบอลระดับท็อปเนี่ย รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้สำคัญมากจริงๆตอนนี้ เขาไม่ดื่มน้ำอัดลมเลยนะครับแล้วมันก็เปลี่ยนอะไรหลายอย่างมากๆเขาคิดว่าเพราะว่าน้ำตาลในนั้นเนี่ยมันหายไปจากร่างกายของเขาฉะนั้นการดื่มแค่น้ำเปล่าจริงๆเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกแตกต่าง เขาแค่อยากลองดูว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมเขารู้อยู่แล้วว่าน้ำตาลเนี่ยมันไม่ดีต่อร่างกายแต่มันก็อร่อยดีเวลากินกับมื้ออาหารใช่ไหมครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยน้ำเปล่ามันทำให้รู้สึกแตกต่างจริงๆ การไม่ดื่มน้ำอัดลมเลยเนี่ยมันเปลี่ยนอะไรไปหลายอย่างจริงๆอันนี้พวกเรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้คือไม่ใช่ว่าห้ามดื่มนะครับแต่ว่าอาจจะดื่มให้ น้อยลงแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็นำไปใช้กับตัวเองนะเพราะว่าปกติแล้วนะครับก็โดนครอบครัวบ่นเหมือนกันว่าดื่มน้ำน้อยฉะนั้นพอดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยร่างกายมันก็จะสดชื่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ระบบต่างๆของร่างกายก็จะดีขึ้นด้วยอันนี้เหมือนมัสอุยก็แนะนำพวกเราด้วยนะฮะ มัสอุยยังบอกต่อนะครับว่าตอนนี้ตัวเขาเริ่มเข้าใจกับบทบาทการเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาแล้วนะครับคือเขาบอกว่าเขาชอบพาบอลขึ้นหน้าขึ้นเกมแล้วก็ตัดในรับฝั่งตรงข้ามสบายใจกับการครองบอลในการเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวา ซึ่งถ้าเล่นเป็นวิงแบ็กเนี่ยเขาต้องไปอยู่ในพื้นที่ของตัวริมเส้น แล้วต้องมีทักษะในการดวลตัวต่อตัวแบบอามัดดิอาโลซึ่งอาจจะไม่ใช่จุดที่แข็งที่สุดนะครับหรือว่าจุดที่เขาทำได้ดีที่สุด มาซุยบอกว่าตอนแรกในหลายๆอย่างอาจจะยังไม่เป็นธรรมชาติมากเท่าไหร่นะครับบางจังหวะแทนที่จะเติมเกมขึ้นหน้าต้องหยุดเพื่อรักษาตำแหน่งอะไรแบบนี้แต่ว่าหลังจากผ่านมาไม่กี่เดือนเนี่ยทุกคนก็เริ่มจะรู้หน้าที่ของตัวเองในการเล่นระบบหลัง3แล้วนะครับ ส่วนการพูดถึงรูเบน อโมริมเนี่ยมัสรุยก็บอกสั้นๆนะครับว่าเขาชอบความตรงไปตรงมาชอบความซื่อสัตย์ต่อความคิดของตัวเองซื่อสัตย์ต่อแนวคิดของตัวเองพูดตรงๆไม่ปิดบังอะไรเลยของรูเบน อโมริมครับท้ายที่สุดนะครับ ทางนูแซก็พูดถึงเรื่องของยูโรปาลีก เขาบอกว่าการคว้าแชมป์ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตาม นะครับ คุณต้องสู้หนักมากๆกว่าจะมีโอกาสได้แชมป์ คุณต้องชนะคู่แข่งที่แข็งแกร่งและกระหายชัยชนะพอๆกัน สุดท้ายแล้วนะครับ มาซุยบอกว่าเมื่อคุณมองย้อนกลับไปในอาชีพ หรือว่าลองมองฤดูกาลนี้ คุณจะภูมิใจกับการได้แชมป์ยูโรปาลีกถ้าเราทำได้ในวันพุธมากกว่าที่เราจะจดจำเรื่องความล้มเหลว ในพรีเมียร์ลีก นะครับ ฉะนั้นมาซุยบอกว่าการคว้าแชมป์ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ว่าจะรายการไหนไม่ควรจะมองข้ามมันเลย เพราะว่าทุกรายการเนี่ยคุณต้องสู้หนักมากๆ กว่าจะมีโอกาสได้แชมป์ครับ มาที่ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนอัปเดตในช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ เกี่ยวกับวิกตอร์ เยเคเรส ซึ่งโรมาโนยืนยันเข้ามานะครับว่าการตัดสินใจได้เกิดขึ้นไปแล้ว และวิกตอร์ เยเคเรสจะย้ายออกจาก Sporting Lisbon ครับ แม้ว่า เยเคเรสจะประกาศต่อสาธารณะล่าสุดออกทีวี นะครับว่าเฮ้ยมันคือโลกของฟุตบอลและผมจะยังอยู่ที่นี่นะครับ ผมยังไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ ผมอยู่ที่ Sporting Lisbon อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์ผ่านทางทีวีไปนะครับ ความจริงก็คือแผนงานเนี่ยมันชัดเจนแล้วครับว่า วิกตอร์ เยเคเรสนะครับจะย้ายออกจาก Sporting Lisbon ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับโรมาโน่ก็ระบุว่าเมื่อปีก่อนเนี่ยนะครับมีหลายสโมสรเนี่ยนะครับที่อยากจะเซ็นสัญญากับวิกตอร์ เยเคเรสนะครับเยเคเรสเนี่ยยอมรับการตัดสินใจของ Sporting ขอให้เขาอยู่ช่วยทีมไปหนึ่งฤดูกาลจนพา Sporting คว้าแชมป์ลีกได้นะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ฉะนั้นเนี่ยเยเคเรสก็ ให้ความเคารพกับ Sporting Lisbon เป็นเหมือนสัญญาใจครับต่างคนต่างก็เคารพซึ่งกันและกันนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อเยเคเรสยอมจะอยู่ช่วยทีมต่อหนึ่งฤดูกาล นะครับฉะนั้นการย้ายทีมในครั้งนี้มูลค่าในค่าฉีกสัญญาเนี่ยมันจะต้องน้อยลงไป นะครับฉะนั้นเนี่ย Sporting ก็ต้องทำตามสัญญาครับก็คือยอมปล่อยเยเคเรสออกไปด้วยค่าตัวราว65 ล้านยูโร โรมาโน่บอกว่า ยังไงก็แล้วแต่ครับต้องจับตาดูดีลนี้ให้ดีๆในอีกไม่กี่วันหรือว่าอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพราะว่าวิกตอร์ เยเคเรสจะย้ายทีมอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จากข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยพรีเมียร์ลีกยังเป็นจุดหมายที่มีโอกาสมากที่สุดโดยเฉพาะอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวเขา จุดสำคัญก็คือค่าตัวนะครับ65 ล้านยูโรเท่ากับ54 ล้านปอนด์ฉะนั้นค่าตัวของเยเคเรสตรงนี้ไม่แรงเลยนะครับไม่แรงเลย นะครับซึ่งทางโรมาโน่ยังรายงานเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับว่า สถานการณ์ของเยเคเรสเอาจริงๆนะมันมีความ เปลี่ยนแปลงไปนะครับหลังจากที่อโมริมเนี่ยออกจาก Sporting Lisbon นะครับในเดือนพฤศจิกายนเพื่อมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คือหลังจากที่อโมริมออกจาก Sporting เนี่ยหลายสโมสรก็เริ่มสอบถามถึงความเป็นไปได้ ในการดึงตัวเขาไปร่วมทีมตั้งแต่เดือนมกราคม แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับเยเคเรสยืนยันอย่างหนักแน่นนะครับว่าจะอยู่ช่วย Sporting ไปจนจบฤดูกาลก่อน แต่แน่นอนนะครับจากสายข่าวจากเอเย่นนะครับโรมาโนยืนยันว่ายังไงก็ย้ายค่าตัว54ล้านปอนด์และตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังอยู่ในดีล อันนี้ผมย้ำอีกครั้งว่าผมตั้งข้อสังเกตด้วยตัวเองแล้วกันนะครับว่า คืออาร์เซนอลเนี่ยก่อนหน้านี้การที่เขาปิดดีลมาตินซูเมนดี้ไปแล้วเนี่ยเท่ากับว่าอาร์เซนอลเดินเข้าตลาดเต็มตัวแล้วนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลได้ข้อสรุปฤดูกาลนี้ไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วก็คือโอเคตกรอบ UCL นะครับแล้วก็ ในสัปดาห์ก่อนเนี่ยการคว้าโควต้า UCL นะครับติด1ใน5ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอยู่แล้วแล้วก็เมื่อคืนอาร์เซนอลชนะนิวคาสเซิลก็คือยังไงก็ได้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้ว นะครับบอลถ้วยก็ไม่เหลือเตะแล้วฉะนั้น อาร์เซนอลก็สามารถเดินเข้าตลาดได้เลยครับคุณสามารถประเมินงบการเงินอะไรหลายๆอย่างได้หมดแล้ว แต่ว่าดีลของเยเคเรสเนี่ยมันเหมือนยังรออะไรสักอย่างอยู่ ก็มีบางท่านแสดงความเห็นว่าเฮ้ยก็เพราะว่าเยเคเรสต้องรอให้ได้แชมป์กับสปอร์ติ้งก่อนหรือเปล่า อันเนี้ยก็น่าสนใจแต่ถ้าสมมติว่าภายใน2วันนี้ครับก็คือวันจันทร์กับวันอังคาร ถ้าเกิดว่ามันปิดดีลได้โอเค อันนี้ก็คือจบหมายความว่าอาร์เซนอลก็รอให้เยเคเรสช่วยสปอร์ติ้งได้แชมป์แล้วก็ จ่ายค่าฉีกไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าดีลมัน เดินไปเรื่อยๆครับแล้วมันไปต่อจนกระทั่งหลังเกมยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศ แมนยูไนเต็ดก็อาจจะมีลุ้นจริงๆแล้วนะครับซึ่งเอาจริงๆที่โรมาโน่รายงานก็คือมีลุ้นแล้วนะ แต่ว่าผมแค่สงสัยว่า ถ้าอาร์เซนอลเขาจะเร่งปิดดีลจริงๆเขาจ่ายค่าฉีกเขาคุยกันแล้วนะครับมันก็น่าจะปิดดีลให้เร็วที่สุดไหมอะไรแบบนี้หรือว่าตัวเยเคเรสยังคงรออะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าเพราะทางฝั่งแมนยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้ ยังเดินตลาดแบบเต็มตัวไม่ได้เพราะว่าต้องประเมินงบประมาณ2แบบเลยนะครับคือถ้าไม่ได้ไป UCL ก็แบบหนึ่งถ้าได้ไป UCL จากการคว้าแชมป์ยูโรป้าก็อีกแบบหนึ่งฉะนั้นผลการแข่งขันในวันพุธนี้มันจะมีส่วนมากๆในการประเมินงบประมาณในตลาดซัมเมอร์นี้ ฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าภายในสัปดาห์นี้ 1-2 วันนี้ อาร์เซนอลจะรีบปิดดีลโยเคเรสได้ไหมถ้าสมมติว่าได้ก็คือจบแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้เพราะอย่าลืมนะครับที่โรมาโน่รายงานเข้ามาเนี่ยมีชื่อแมนยูไนเต็ดอยู่ด้วย ต้องมารอดูครับว่าภายใน 1-2 สัปดาห์นี้หรือว่าหลังจาก จบยูโรปาลีกถ้าสมมติว่าแมนยูไนเต็ดเอาชนะสเปอร์ได้มันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในดีลหรือเปล่า นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอาร์เซนอล ได้ตัวไปจากการที่แมนยูไนเต็ด ไปไม่ถึงฝั่งฝันในยูโรปาลีกสมมตินะครับ อันนี้ก็ต้องทำใจ เพราะท้ายที่สุดก็ต้องยอมรับว่าโควต้า แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนะครับ การได้ไปเตะ UCL เนี่ยมันสำคัญจริงๆ กับการตัดสินใจครั้งนี้ของวิกตอร์ เยเคเรสนะครับย้ำว่า ค่าตัวนะครับ ค่าฉีกตรงนี้เนี่ย ราคามันจะอยู่ที่แค่ 54 ล้านปอนด์เท่านั้น นี่คือข้อมูลล่าสุดจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ มาที่ข่าวของผู้รักษาประตูกันบ้างนะครับ เพราะแฟนๆ บางส่วนเนี่ยก็ยังอยากเห็นนายทวารหน้าใหม่ เข้ามาเฝ้าเสาในฤดูกาลหน้านะครับ เพราะว่า เข้าใจแหละว่าบางส่วนมองว่าอันเดรโอนาน่านะครับยังไม่น่าเชื่อมั่นเชื่อมือมากพออะไรแบบนี้นะครับ แล้วยิ่งดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยโชว์ฟอร์มโดดเด่น เซฟจุดโทษพาคริสตัลพาเลสคว้าแชมป์เอฟเอคัพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ก็เลยมีกระแสแฟนบอลทั่วโลก ไม่ใช่แค่แฟนบอลบ้านเรานะครับ ที่อยากจะได้ดีนเฮนเดอร์สันกลับมาเฝ้าเสา แต่ว่าจากรายงานล่าสุดจาก Manchester Evening News ครับเหมือนแทบจะตัดโอกาสไปเลยนะครับ รายงานเนี่ยระบุว่าเหมือนจะไม่มีโอกาสที่เฮนเดอร์สันจะกลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับในเร็วๆนี้นะ ที่สำคัญคือไม่มีเงื่อนไขซื้อกลับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยใส่ลงไป ตอนที่ขายกับคริสตัลพาเลส นะครับที่สำคัญก็คือตอนที่จากกันในช่วงสัญญาปีสุดท้ายเนี่ยบรรยากาศโดยรวมระหว่างดีนกับแมนยูไนเต็ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเนี่ยไม่มีสัญญาณใดๆนะที่เฮนเดอร์สันจะกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้นะครับซึ่ง บางท่านก็บ่นเข้ามาว่าเฮ้ยเพราะว่าเอริกเทนฮากเนี่ยไม่ให้โอกาสดีนเฮนเดอร์สันไปเลือกโอนาน่าแทนอะไรแบบนี้ คือข้อเท็จจริงมันแบบนี้นะครับ ต้องย้อนกลับไป ดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยต้องการจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาตั้งแต่ อย่างชัดเจนเลยคือช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ครับ ซึ่งเป็นซัมเมอร์แรกที่เอริกเทนฮากเข้ามาทำทีมนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยดีนเขาก็รู้สึกว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย treat เขาไม่ดีก็คือดูแลเขาไม่ดี ให้โอกาสในการลงสนามน้อยอะไรแบบนี้นะครับ ทีเนี้ย ช่วงซีซั่นแรกของเทนฮากเนี่ย ตอนที่เทนฮากยังไม่เข้ามาทำงานเต็มตัวด้วยซ้ำนะครับ เขาตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมท็อตแนมแฮมฟอเรสต์ ด้วยสัญญายืมตัว ก็คือยังไงก็แล้วแต่ขอย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อน นะครับไปอยู่กับฟอเรสต์แล้วก็ ในเดือนสิงหาคมปี 2022 เนี่ยดีนก็ให้สัมภาษณ์โจมตีแมนยูไนเต็ดเลยครับ เพราะว่า เขารู้สึกไม่พอใจที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยให้เวลาลงสนามเขาน้อยเกินไป นะครับแล้วก็หลังจากนั้นตอนที่ดีน ไปอยู่กับฟอเรสต์ก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่เขามีปัญหาอาการบาดเจ็บ นะครับจากนั้นพอจบฤดูกาลนั้นนะครับดีนก็กลับมาที่แมนยูไนเต็ดในนามเพื่อย้ายไปที่คริสตัลพาเลส ซึ่งความเป็นจริงก็คือเหมือนกับตัวนักเตะเองเขาไม่ได้ต้องการจะกลับมาที่แมนยูไนเต็ดแล้วนะครับ ก็คือพอจบฟอเรสต์ปุ๊บเขาต้องการไปสโมสรอื่นเลย ก็เลยไปอยู่กับพาเลสจนถึงปัจจุบันนี้ ฉะนั้นจุดที่ มันน่าจะ มีปัญหากันนะครับ คือช่วงประมาณ ปลายซีซั่น 2021 ถึง 2022 ซึ่งเป็นปลายซีซั่นรอยต่อระหว่างช่วงที่โซชาโดนปลดไป แล้วก็เป็นช่วงที่ราฟ รังนิกเข้ามาทำทีมชั่วคราวช่วงนั้นแหละครับ แล้วก็ดีนอาจจะรู้สึกว่าโอเคเขาพอแล้วเขาไม่สามารถแย่งมือหนึ่งจากดาบิด DKR ได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าสโมสรให้โอกาสเขาน้อยเกินไป ก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายออกไปอยู่กับฟอเรสต์ด้วยสัญญายืมตัวแล้วก็ย้ายไปพาเลสเลยนะครับ ฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วมันเป็นการตัดสินใจของดีน ที่เขาไม่อยากจะอยู่แล้ว นะอันนี้มันก็พูดยากนะครับสถานการณ์ตอนนั้น ช่วงที่ DKR ย้ายออกไปดีนเขาก็ไม่ได้อยากจะกลับมานะครับแม้ว่าเทนฮากจะคุมมาแล้ว1ปีก็ตามแล้วสุดท้ายมันก็เป็นโอนาน่ามาถึงปัจจุบันอันนี้คือย้อนไปเล่าให้ฟังนะครับถึงสถานการณ์ของดีน ในช่วงที่เขาย้ายออกจากแมนยูไนเต็ด ส่วนซัมเมอร์นี้เนี่ย อีกหนึ่งผู้รักษาประตูที่ตกเป็นข่าวกับทีมปีศาจแดง เพิ่งจะมีข่าวในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมาและแฟนๆ โอ้โห อยากได้กันเยอะมากจริงๆเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงมานานมากแล้วนะครับเอานะเอานะมานานแล้วปรากฏว่า ก็มีข่าวครับแต่ว่าก็ยังไม่สื่อที่น่าเชื่อถือระดับสูงสุดนะครับ D-Sport เป็นสื่อจากลาตินอเมริกาครับ ความน่าเชื่อถือไม่ได้เยอะมากนะรายงานเข้ามาว่า มีข้อเสนอจากทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในดีลของเอมี่มาร์ติเนส อันดับแรกเนี่ยสัญญาของเอมี่มาร์ติเนสจะหมดกับแอสตันวิลล่าในปี 2029 นะครับหรือว่าเหลืออีกถึง4ปีเลยทีเดียว นะครับแต่ประเด็นก็คือทำไมวิลล่าถึงขาย เพราะว่าวิลล่าจำเป็นต้องขายนักเตะให้ได้เม็ดเงินชัดเจนเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างน้อย1คนครับให้มีกำไร ก่อนวันที่30มิถุนายนในการส่งบัญชีตรวจสอบตามกฎการเงิน ซึ่งก็ไม่ต่างจากที่วิลล่าเนี่ยขายดักลาสลุยส์นะครับให้กับยูเวนตุสไปก่อนหน้านี้ นะครับก็คือต้องพยายามขายนักเตะตัวหลักออกให้ได้คนหนึ่ง นะครับก่อนวันที่30มิถุนายนก่อนส่งบัญชีตรวจ ก็เลยมีข้อเสนอว่ากันว่านะครับจากบาร์เซโลนาแล้วก็แมนยูไนเต็ดเข้ามา แต่ทาง Sport Bible ก็รายงานเสริมเข้ามานะครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจำเป็นต้องได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งก็หมายถึงต้องชนะสเปอร์ในวันพุธนี้ให้ได้เพื่อที่จะไปแข่งขันกับบาร์ซ่าในดีลของเอมี่ครับ ซึ่งสื่อเชื่อว่าค่าตัวของเอมี่นั้นจะสูงกว่า21ล้านปอนด์ในการประเมินไว้ที่ Transfer Market ซึ่งน่าจะมากกว่านั้นอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าตัวเลขค่าตัวของเอมี่มาร์ติเนสเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะท้ายที่สุดอย่าลืมนะครับว่าสัญญาเนี่ยเหลืออีกถึง4ปีด้วยกันนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยข่าวของเอมี่เนี่ยก็ต้องรอรายงานจากสื่อระดับสูงนะฮะเพียงแต่ว่านี่คือชื่อของผู้รักษาประตูที่แฟนยูไนเต็ดเนี่ยอยากได้กันมานานมาก แต่อันดับแรกก็ต้องย้ำนะครับว่า ก่อนที่จะไปลุ้นตัวของเอมี่เนี่ยต้องพยายามเอาชนะสเปอร์ในวันพุธนี้ให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าเอมี่เนี่ย ต้องการที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ตัวเอมี่จะพิจารณา ฉะนั้นเมื่อพูดถึง การได้ไป UCL แล้วเนี่ยมันจะส่งผลกับนักเตะถึง 2 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นวิกตอร์ เยเคเรสและเอมี่ มาร์ติเนส แฟนๆกำลังลุ้น 2 ดีลนี้อยู่ทั้งดีลผู้รักษาประตูใหม่แล้วก็ดีลของวิกตอร์ เยเคเรส สำคัญนะครับว่าตามตรงนะครับผลการแข่งขันในวันพุธนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง มันจะชี้วัดอะไรหลายๆอย่างในอนาคตของทีมนะครับชี้วัด การทำงาน ของรูเบน อโมริมชี้วัดอนาคตของอโมริมชี้วัดอนาคตของตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้ชี้วัดอนาคตในการสร้างทีมใน 1-2 ปีข้างหน้า ผลการแข่งขันในวันพุธนี้สำคัญอย่างยิ่งสำคัญมากจริงๆครับ ช่วงท้ายครับขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบปลาไก่ย่างรสข้าวมันไก่แล้วก็ฝากไว้กับ Suzuki นะครับกับดีลดีๆดีลล่าสุดนะครับ Drive Your Dream นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับคลิปนี้นะครับแล้วก็ติดตามรายการของเรานะครับเรเนตปีศาจแดงเสมอมาถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งจะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอย่างสูงนะครับแล้วก็ท่านก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับทางดูบอลกับแนทนะครับช่องทางของเรานะครับแอดไลน์มานะครับที่ @sign ทตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อๆไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ